ทำไมวันนี้แกมาทำงานสาย
หัวหน้า นี่มันเงินปลอมนี่คะ
เงินปลอมอะไร
ก็เงินเดือนที่หัวหน้าจ่ายให้กับฉันมันเป็นเงินปลอมค่ะ
แล้วฉันจะรู้ไหมนี่เธอเล่นอะไรของเธอเนี่ย
ฉันไม่ได้เล่นนะคะ
อ๋อ นี่เธอจะใส่ร้ายฉันเหรอ โอเล่ ลากตัวผู้หญิงคนนี้ออกไปจากบริษัทเราเราอย่าให้ฉันเห็นหน้าเธออีก
หัวหน้าอย่าทำกับฉันแบบนี้เลยนะคะฉันไม่มีเงินแล้วสักบาทค่ะหัวหน้าคะ หัวหน้า เอาวะ อย่างน้อยก็มีเงินติดตัว
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ เชิญนั่งก่อนค่ะ รับเป็นเมนูไหนดีคะ
ฉันมีเงิน10 บาทซื้ออะไรได้บ้างคะ โทษทีนะคะพอดีฉันเพิ่งโดนไล่ออกจากงาน งั้นฉันขอซื้อน้ำแก้วหนึ่งค่ะ
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
แต่ฉันมีเงินแค่10 บาทเองนะคะ
วันนี้ฉันเพิ่งเปิดร้านเป็นวันแรก และคุณก็คือลูกค้าคนแรกของฉัน ฉันขอให้คุณผ่านไปให้ได้นะคะ ฉันเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ
เช่นกันค่ะ ฮัลโหลค่ะ
แพมจำเราได้ไหม
ทิวเหรอ ว่าไงเพื่อน
เข้าเรื่องเลยนะ พอดีบริษัทเขาอยากได้หัวหน้าช่างน่ะ เราเห็นว่าแพมเรียนจบด้านนี้มา แพมสนใจมาทำงานด้วยกันไหม
เอาดิ
งั้นไปรอที่คิวรถนะ เดี๋ยวส่งคนไปรับ
โอเคได้ ขอบใจมากนะทิว ขอบใจจริงๆ เจ๊คะ ฉันต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างค่ะ
อ่ะ ฉันให้ เอาไว้เป็นค่ารถนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีล่ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณแพมคะ ร้านนี้เหรอคะที่คุณแพมเคยเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ ร้านนี้ละค่ะ
รับอะไรดีคะ
ฉันขอเป็นกะเพรากุ้งแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะกะเพรากุ้งนะคะ
ฉันเอาเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณนี่เองสวยขึ้นนะเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
เหมือนเดิมนะคะ
หิว
อ้าว มาแล้วเหรอ แป๊บหนึ่งนะ รอสักครู่นะคะ
ค่ะ
หิว
อ่ะ ได้แล้วนะ
กินกิน
เขาน่าสงสารนะคะ ได้ข่าวว่าเขาโดนลูกน้องโกงเงินจนหมดตัว สภาพก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ
ผ่านไป7 ปี ร้านของเจ๊ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะ เดือนนี้คงเป็นเดือนสุดท้ายแล้ว
ทำไมล่ะคะ
คือฉันต้องกลับบ้านนะคะ พอดีว่าแม่ฉันป่วยไม่มีคนดูแล ฉันก็เลยต้องกลับไปดูแลท่าน แล้วก็คงต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ กลับบ้านไป ฉันก็ไม่รู้เลยนะคะ ว่าจะหาเงินได้มากพอที่จะรักษาแม่หรือเปล่า ฉันขอโทษนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปทำอาหารก่อนนะคะ
เจ๊คะ ฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ฉันเอาเป็นใส่กล่องดีกว่า
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
ค่ะ คุณหยงคะ
ได้แล้วค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด100 บาทพอดีค่ะ
นี่ค่ะ
อะไรเหรอคะ
เมื่อ7 ปีก่อน คุณได้มอบชีวิตใหม่ให้กับฉัน คุณให้เงินฉันเพื่อไปตั้งหลักชีวิต คุณทำให้ฉันมีกำลังใจอยากจะสู้ชีวิตต่อไป ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรหาฉันได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ
ขอบคุณนะคะ